ค่ะ
เจ้าของสวนมีนามอยู่แล้วว่าอะไรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญใจเจริญธัญญาค่ะ ชื่อเล่นขวัญค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ขวัญ
ค่ะ
ครับพี่ขวัญครับแล้วที่ข้างๆนั่นคือที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ ขอเรียนเชิญครับนามชื่อเสียงครับ
สวัสดีค่ะกัลยาบุญธรรมค่ะชื่อเล่นพิยาค่ะ
ครับพี่ยาครับผมขออนุญาต ในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์พาผมมาสวนแห่งนี้ด้วยสาเหตุอันใดครับ
อยากให้มาดูความเปลี่ยนแปลงที่เขาได้ใช้เอ่อสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะคะสามปีที่แล้วได้เข้ามาแนะนำน้องเพราะของน้องมีปัญหาเรื่องขอบใบไหม้แล้วก็ต้นโทรมแล้วน้องก็เริ่มใช้แล้วน้องใช้ไประยะหนึ่งน้องก็บอกว่าดีมากสั่งต่อ สั่งต่อเรื่อยๆแล้วก็น้องบอกหายแล้ว
โอ้โหนั่นคือที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับเข้ามาเมื่อสามปีที่แล้วพี่ขวัญครับตอนที่พี่ยาเข้ามานั้นน่ะตอนนั้นน่ะเรากำลังวิตกเรื่องอะไรมากที่สุดครับ
อ๋อ ต้นมันโทรมแล้วก็ใบไม่สวย
ใบไม่สวยคำว่าใบไม่สวยนี่คือลักษณะเป็นยังไงครับ
ใบมันก็เป็นขอบไหม้
ลักษณะใบใหญ่ใบเล็กยังไงช่วยบอกด้วยเถอะครับ
เป็น อ๋อ ใบไม่ค่อยใหญ่อะใบไม่ค่อยสดใส
ใบไม่สดใสไม่ใหญ่และเราเอาเข้ามาแก้ไขนั้นตอนนั้นน่ะทุเรียนเรามีอายุสักกี่ปีครับ
ประมาณหกปีเจ็ดปีอะไรมีมีทุกระยะค่ะ
ทุกระยะนะครับ
ค่ะ
ลองบอกผมสักนิดนะครับว่าต้นทุเรียนตอนนั้นมันอายุสิบปีเนี่ยมันมีกี่ต้นครับ
สิบปีห้าสิบหกสิบต้น
ห้าสิบหกสิบต้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แปดปีมีสักกี่ต้นครับ
ประมาณห้าสิบต้น
ห้าสิบต้นนี่อายุสูงๆก็มีเห็นต้นใหญ่ๆอายุกี่ปีครับ
ยี่สิบปีค่ะ
ยี่สิบปีนะครับแล้วเอามาใช้ปั๊บทุกต้นเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดไหมครับใบไม่ต้นโทรม
ก็
นะครับใบไม่สดใสเนี่ย
บางต้นก็เป็น แต่เวลาเราฉีดอะเราฉีดโซก เราฉีดกิ่งด้วย ฉีดต้นด้วย ฉีดให้ลงโคนเลย
แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ
มันมันสดใสขึ้นแล้วใบมันก็เปลี่ยน
และตอนนั้นนะครับพอมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยลักษณะดอกผลมันเป็นยังไงบ้างสมัยก่อนนั้นนะ
ดอกมันเหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์นะ ใช่
เราใช้อัดเพิ่มเข้าไปยังไงบ้าง
ฉีดบางครั้งอะจะใส่เพิ่ม
แล้วดอกเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ดอกมันแลใหญ่ขึ้น ยาวขึ้น
โอ้อันนั้นคือในช่วงที่เราเริ่มใช้ใหม่ถูกไหมครับดอกก็ไม่สมบูรณ์ใบก็ไม่สวยต้นก็โทรมเราก็สามารถที่ทำให้ดอกใหญ่ขึ้นได้ก็เท่ากับเตรียมใจสำหรับมีผลผลิตและหลังจากใช้มาสามปีผลผลิตปีล่าสุดจากการที่ใช้เนี่ยได้มาสักกี่ตันกันครับตอนนั้นน่ะ
ค่ะ โดยปกติก็ใกล้ๆสิบตันอะไรเงี้ยนะ เพราะมันมีดอกไม่ทุกต้น
ไม่ทุกต้นแล้วก็อายุมันห่างกันด้วยถูกไหมครับแต่ทั้งสวนก็ประมาณนี้ได้มาสิบตันนะครับปีนี้ครับเห็นว่าเริ่มมาใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่เริ่มใช้หรือยังครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช้แล้ว ใช้เมื่อปลายปีธันวา
ปลายปีหกเจ็ด
ใช
เมื่อธัน่ วาตอนนั้นเรามาใช้ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ก็มีมีมีบางต้นใบเขาเขาเริ่มเหมือนเปลี่ยนอะแล้วมันเหมือนไม่ไม่เหมือนแห้งๆ ก็เลยเอามาฉีดก็แล้วว่าเขาเขาดีขึ้น
เพราะช่วงนั้นมันก็จะมีใบด้วยแล้วก็จะมีทำเรื่องตาดอกด้วยถูกไหมครับช่วงธันวาเนี่ยและเป็นยังไงบ้างครับวิธีพ่นวิธีทำยังไงกับสูตรใหม่ของเราเนี่ยครับ
ใช่ อ๋อก็พ่นโซกเลยพ่นทั้งต้นเลย
แล้วการเปลี่ยนแปลงของดอกเป็นยังไงบ้าง
ดอกถ้าอยู่ในระยะที่ใบมันเริ่มจะแตกกันนะเขาก็จะเลี้ยงใบ
ช่วงใบรัดมาก็จะมา
มากกว่า ใช่
ก็เขาจะไปดูใบด้วย
ใช่
แล้วก็ดอกพอหลังจากใบดีแล้วตอนนี้ดอกมันมายังไงบ้างครับช่วยเล่าผมฟังนิดเถอะ
ก็มันมีดอกอยู่แล้วแต่ถ้าเขาเลี้ยงกันพอเขาก็อยู่ทั้งคู่
นี่คือการเปลี่ยนแปลงของการใช้คู่หู
ใช่
สูตรใหม่
เพราะเป็นมันอาหารมันพอไง
นะครับ แล้วเรารู้สึกว่ามันใช้ง่ายไหมสูตรใหม่เนี่ย
ใช้ง่ายก็มันผสมง่ายนะ
ฉีดพ่นอะไรต่างๆเนี่ยรวมกับเคมีอื่นด้วยไหม
ก็รวมยาฆ่าแมลงบ้างเพราะว่าเพี้ยไฟลายแดงมันเยอะ
อืมเพี้ยไฟลายแดงนี่ก็มาแต่เราก็ร่วมไปด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ดีตรงที่ว่าเขาใช้ร่วมกันกับยาตัวอื่นได้
ก็ถือว่า
เราไม่ต้องแยกเราก็สบายเวลาฉีด
อ๋อ ก็ประหยัดเวลา
ใช่
ประหยัดเรื่องของการใช้แรงงานของเราไป
ใช
นะครับ
่
ในขณะนี้ที่ผมเห็นเนี่ยต้นเล็กต้นน้อยแปดปีหกปีอะไรต่างๆต้นยี่สิบปีสิบปีต่างๆโอ้โหมันดอกจะเยอะแยะยังไงเนี่ยช่วยเล่าให้ผมฟังนิดเถอะตาผมมันดูนี่ว่ามันเยอะแต่ในหัวใจของพี่ขวัญเองนี่มองแล้วเป็นยังไงบอกผมหน่อยเถอะครับ
ก็มันเยอะเยอะกว่าปีที่แล้วครึ่งต้นที่ออกดอกอ่ะ
ครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นอีกเท่าตัวอีกครึ่งหนึ่ง
ใช่ใช่
ถูกไหมครับถ้ามองโดยสายตาของเราเนี่ยออกเกือบทุกต้นไหม
เกือบเกือบทุกต้น
ไอ้ต้นสิบปีนี่มันมีประมาณสักห้าสิบหกสิบต้นถูกไหมครับ
ค่ะ
ออกกี่ต้น
อย่างห้าสิบต้นเนี่ยจะไม่ออกสักห้าต้นนึง
ห้าต้น
ค่ะ
ก็ประมาณสี่สิบห้าต้นนะที่ออกนี่นะต้นที่ไม่ออกนะอาจจะเป็นปัญหาอื่นสภาวะอื่นด้วยแล้วไอ้ต้นแปดปีอะ
ใช่ แปดปีมีห้าหกสิบต้นมันก็ออกออกเกือบหมดนะ
โอ้แปดปีก็ไม่น้อยทีเดียว
ค่ะ
นะครับไอ้ต้นยี่สิบปีนี่แหละเห็นว่ามีสิบต้นนี่มันสักกี่ต้นกันที่ออก
ไอ้ต้นยี่สิบปีมันออกทุกต้นแต่มันไม่หนาเท่าไหร่เพราะต้นมันแก่
แต่ก็ยังออกมาได้ชื่นใจแล้วลักษณะดอกเป็นยังไงมันติดกันยาวมันเราจะต้องไปเอาออกต้องไปเขี่ยออกต้องไปไซส์ออกยังไงบอกผมที
ออกออก ก็ถ้ามันปลายกิ่งเกินก็เอาออก
เห็นนี่มันบางต้นเนี่ยผมดูไปนี่เห็นมียัดต้นมันจริงไหม
<laughs> มันก็ออกมันสมบูรณ์มันก็ออกหมดในยันต้นนะ
อ๋อเหรอ
<laughs>
แล้วทำไมไอ้ตรงต้นนี่มันเคยออกมาก่อนไหมเราเคยเห็นมาก่อน
ออกออกทุกปี
ทุกปีเลยเหรอ
ค่ะออกทุกปี
ก็แปลว่าอาหารเขาครบเขาถึงดันไปถึงยอดดันไปถึงต้นเลย
ค่ะ
มันเหลือไม่รู้จะออกตรงไหนเนาะ เกิดตาดอกขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับถามจริงๆนะใช้สูตรใหม่เนี่ยฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
<laughs> ค่ะ สูตรใหม่นี่ฉีดได้สามครั้งเพราะเพิ่งเริ่มใช้
พอเพิ่งเริ่มใช้
จ้ะ
เรารู้สึกว่ามันมันเพิ่มกระบวนการความรู้สึกของเราไหมว่าสูตรที่เราเคยใช้มาประจำกับปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงชี้ให้ผมชัดๆหน่อยเถอะ
อ๋อ สูตรเดิมเหรอสมมุติสูตรเดิมฉีดไปสักสามวันมันเหมือนมันมันเปลี่ยนแปลงช้าแต่สูตรใหม่นี่แล้วว่า มันเร็วขึ้น
เร็วขึ้นนะ
จ้ะ
โอ้คำว่าเร็วขึ้นนี่คือ
ใบมันใสขึ้นแล้วไปมองแล้วเออมันแลสดชื่นขึ้น
ก็ถือว่าเป็นพลังใจที่ทำให้รู้สึกว่า สูตรใหม่นวัตกรรมใหม่เป็นพลังทำให้เราเห็นว่าดอกมันออกนะครับแล้วก็เต็มที่กับเขานะครับปีก่อนหน้านั้นเราได้ผลิตผลเนี่ยมาสักกี่ตันนะครับปีก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะมาถึงวันนี้
ก็ ก็ได้ประมาณสิบตัน
สิบตันนะ
ไม่เกือบเกือบเกือบประมาณนั้น
ทั้งหมด
ค่ะ
ปีนี้ถ้าเราคาดการไว้ในหัวใจของเราว่าอ้าวต้นสมมติว่าต้นสิบปีเนี่ย เราจะไว้ลูกสักกี่ผลต่อลูก
สิบปี สิบปีก็ห้าสิบลูกได้
ห้าสิบลูกต่อต้นนะและไอ้ต้นแปดปีล่ะก็ออกมาเยอะนะ
แปดปีก็ตักสามสิบสามห้าน่าจะได้
สามสิบ สามสิบห้าลูกต่อต้นนะครับและต้นยี่สิบปีล่ะซึ่งเขาอายุมากเนี่ยเราเคยไว้สูงสุดขนาดไหน
ต้นยี่สิบ เป็นร้อย
เป็นร้อย
ค่ะ
โอ้โหถ้าเรามองเป็นตันจากสิบตันและรวมทั้งหมดสวนใหม่เนี่ยจากการใช้นวัตกรรมนะครับสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่เนี่ยเราจะได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งแปด สิบแล้วก็ยี่สิบปีนี่สักกี่ตัน
เอาน้อยๆก็ยังไม่ขึ้นตากิโลเอาสิบห้าพอ
สิบห้าพอนี่ก็ถือว่าเพิ่มมาห้านะฮะเพิ่มมาห้าเพราะยังเป็นความจริง
อ่า
ที่อยู่ข้างหน้า
ใช่
แต่เราก็รู้ประมาณการเอาว่าหัวใจของเรานั้นเอาแค่นี้ก่อนที่ได้มากกว่านั้นเดี๋ยวก็ต้องระดมสรรพกำลังในการใช้สารปรับปรุงให้พืชของเรานั้นมีความสุขกับการที่เขาจะออกผลผลิตที่มีน้ำหนักการใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยเรื่องขั้วเรื่องอะไรต่างๆมันหนามันใหญ่ยังไงบอกผมหน่อยเถอะ
อ๋อมันมันแรมันยาวขึ้นยาวขึ้น
เอาละ ทีนี้จะมาติดตามกันครับว่าปีนี้ จะยาวและหนาขึ้นรับน้ำหนักของลูกซึ่งจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าได้อย่างไรในฐานะที่ เป็นผู้ที่ทำสวนทั้งมีอดีตเคยใช้เคมีใช่ไหมครับ
เคย
ใช้เคมีปัจจุบันมาใช้สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่เนี่ยคาดว่าต้นทุนต่างๆที่เราใช้กับสวนทุเรียนต้นทุนของเราเนี่ยครับมันมากน้อยขนาดไหนถ้าเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์จะเคยใช้ร้อยบาทปัจจุบันเนี่ยเราจะเหลือสักกี่บาท
อ๋อมันก็ประหยัดขึ้นนะลดลงตั้งยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เราลดลงไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณ
นะ
ค่ะ
แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวสวนเนี่ยก็มหาศาล
ใช่
ถูกไหมครับจากร้อยบาทนะครับเหลือแปดสิบกว่าบาทเนี่ยที่เราใช้ไปก็ถือว่าเป็นความสุขของเจ้าของสวนถูกไหมครับ
ค่ะ
ที่ลดต้นทุนก็เราก็จะได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นด้วยในฐานะที่เราใช้มาอย่างดีอย่างนี้ต้นทุนก็ถูกเรามั่นใจกับผลิตภัณฑ์นี้ขนาดไหนช่วยบอกเพื่อนพ้องพี่น้องนักการเกษตรด้วยเถอะครับบอกเขาไปเลยว่า
อ๋อ
บอกจะมีคนเข้ามาสวนเราเยอะนะครับผม
ก็ใช้ดีอ่ะถ้าต้นโทรมอะไรเงี้ยมันมันดีอ่ะเพราะใช้แล้วมัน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 ฟื้นอ่ะก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ต้องลองเอง
ครับผม <laughs> ต้องลองเอง
<laughs> ต้องลองเอง
ลองเองแล้วก็จะติดใจใช่ไหมครับเอาละครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ใช่
เรามีความรู้สึกอย่างไรอยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรทั่วไทยอย่างไรครับในการดูแลรักษาผลผลิตของเราให้ได้คุณภาพและที่สำคัญครับมีความยั่งยืนทางการเกษตรอย่างไรเรียนเชิญครับ
อ๋อ ทุกคน เออด้านการเกษตร เคยทดลองใช้กับตัวเอง แล้วก็ เอ่อลูกทีม ลูกค้า ใช้ดีมาก ขอให้พี่น้องทุกคน หันกลับมาใช้เวอร์แพนกันนะคะ ลองดู แล้วจะรู้ใช้ไรฝ่าเดิมแน่นอน ชาวสวนทุกคนลองดู แล้วต้นทุนจะลดลงผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ
โอ้ครับเชิดไฉไฉไลพลังใจของเกษตรกรครับก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับของดีก็มักมีผู้เลียนแบบครับอย่าเลียนแบบกันเลยครับเพราะจะไปลบความไฉไลเฉิดฉายของการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็มีความสุขจริงๆครับที่มาเจอนักการเกษตรที่มีความสุขกับการทำการเกษตรและบอกว่าผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่จะเป็นหัวใจของเธอที่เต้นไปพร้อมกับการเกษตรที่ยั่งยืนวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณครับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์โอกาสหน้าเราจะมีโอกาสได้เจอกันกับทุกๆสวนที่รักความยั่งยืนลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ใช่ สวัสดี